สวัสดีค่ะ วันนี้อาจุมาจะมานำเสนอเรื่องราวของเธอผู้เป็นนางฟ้าของชาวเกาหลี และของติ่งซีรีส์ทั่วเอเชีย คิมแตฮีค่ะ ซึ่งออร่าความสวยของเธอนั้นไม่ธรรมดาเลยค่ะ ถึงขนาดว่าถูกสื่อเกาหลีขนานนามว่าสวยตั้งแต่ตัวเป็นๆไปยันเงาจริงๆค่ะ เธอเป็นนักแสดงที่ทุกคนยอมรับในด้านความสวยน่ารัก นิสัยดีฉลาด เธอมีการวางตัวดีมาตลอด รวมถึงโปรไฟล์ที่ดีมากที่ติดตัวเธอมาตั้งแต่เกิด แต่ในด้านการแสดงของเธอกลับพบเจอกับเสียงวิจารณ์และตำหนิมาตั้งแต่เข้าวงการ หลากยาวมาจนกระทั่งเธอมีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ ในแต่ละช่วงชีวิตเธอพบเจอกับเรื่องใดมาบ้าง เรามารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คิมแตฮี เธอเกิดเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2523 ปัจจุบันอายุ 41 ปี สูง 162 เซน มีพี่สาว 1 คน น้องชาย 1 คน เกิดที่เมืองอุนซานค่ะ เธอเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย จัดได้ว่าเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนที่คาบช้อนทองช้อนเงินมาเกิดเลยก็ว่าได้ค่ะ คุณพ่อมีธุรกิจบริษัทขนส่งขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของเกาหลีใต้ เธอถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี ดุจดั่งคุณหนูมีพร้อมในทุกสิ่งอย่าง ไม่ต้องลำบากยากเข็นอะไรเลย ถึงแม้เธอจะมีพร้อมทุกอย่างทั้งฐานะการเงินและความสะดวกสบาย แต่เธอไม่ค่อยจะพูดถึงฐานะครอบครัวออกสื่อสักเท่าไหร่ค่ะ เมื่อมีสื่อถามถึงครอบครัวและกิจการอันใหญ่โตของที่บ้าน เธอก็มักจะตอบออกไปว่าไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ ครอบครัวของเธอนั้นไม่ได้มีอะไรมากมายสักเท่าไหร่ มันเป็นกิจการของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ และกิจการเติบโตได้ขนาดนี้ ก็เพราะประสบการณ์การบริหารที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อของเธอเป็นนักธุรกิจที่มีจิตใจเป็นกุศล คอยช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอด และยังได้บริจาคเงินให้กับองค์กรต่างๆมากมายในทุกๆปี คุณพ่อเป็นไอดอลให้เธอในเรื่องนี้ค่ะ เธอจึงได้เดินตามรอยคุณพ่อ เธอเป็นอาสาสมัครในหลายๆหน่วยงาน และได้ร่วมบริจาคเงินให้กับสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือสังคมมาตลอด เธอเป็นคนที่ฉลาด หัวดี IQ สูงปรี๊ด และก็เรียนเก่งมาก โดยเฉพาะวิชาเลขค่ะ เธอมีความสามารถในด้านการคิดเลขเร็ว และก็ยังแม่นยำ จนเป็นที่ยอมรับของทุกๆคนที่รู้จัก ในช่วงที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลในสาขาแฟชั่นดีไซน์ เธอก็เป็นนักกิจกรรมตัวยง และเป็นถึงประธานชมรมสกี เวลาเล่นสกี เธอก็เล่นเก่งมาก จึงมักจะเป็นฝ่ายนำหน้าเพื่อนๆอยู่ทุกครั้งค่ะจนเธอเป็นที่ยอมรับจากเพื่อนๆ ว่าเธอนั้นเป็นคนที่เก่งมาก ไม่ว่าจะลงมือทำอะไร เธอก็จะไม่เคยพลาดอันดับหนึ่งไปได้เลยค่ะ ในตอนนั้นเธอมีหน้าตาสวยหวานน่ารัก จึงเป็นดาวเด่นประจำมหาวิทยาลัยเลยล่ะค่ะ จนได้รับการขนานนามในรั้วมหาวิทยาลัยว่า เธอนั้นคือเทพธิดาประจำมหาวิทยาลัย และไม่ว่าเธอจะเยื้องกายไปณที่แห่งใดในมหาวิทยาลัย ออร่าความสวยของเธอก็ทำเอาหนุ่มๆหันมองกันตาค้างไปเลยค่ะ ไม่ว่าใครที่ได้พบเจอและก็เห็นรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยหวาน ทุกคนก็คงจะมีความคิดเห็นเหมือนกันว่าคิมแตฮีนั้น เธอคงจะเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนหวานน่ารักน่าทนุถนอมเป็นอย่างมาก แต่มันไม่ใช่เลยค่ะ จริงๆ แล้วเธอนั้นมีนิสัยคล้ายผู้ชาย มีความแมนแมน เธอชอบกิจกรรมการปีนเขาแล้วก็ดำน้ำเป็นอย่างมากค่ะ เธอมีความเป๊ะในทุกเรื่อง และไม่คิดเล็กคิดน้อยหยุมหยิมเหมือนผู้หญิง แถมยังเป็นคนที่ขับรถเร็วมาก ครั้งหนึ่งเคยไปต่างประเทศ เธอเคยขับรถเหยียบถึง 200 มาแล้วค่ะ ซึ่งเรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยโดยเรนสามีของเธอค่ะ ในวันนั้นเธอรู้สึกเหนื่อยเป็นอย่างมาก จึงอยากจะไปถึงที่พักไวๆ จึงได้ขับรถด้วยความเร็วถึง 200 ค่ะ ในช่วงเรียนอยู่มหาวิทยาลัย เธอก็ได้ก้าวเข้ามาในเส้นทางสายบันเทิง เธอเริ่มต้นด้วยการเป็นนางแบบ แล้วก็พรีเซนเตอร์ให้กับโฆษณามากมาย จนในปี 2544 เธอก็ได้เล่นหนังเรื่อง Red Present และปี 2546 เธอก็รับผลงานต่ออีกถึง 3 เรื่องด้วยกัน และก็มีผลงานแจ้งเกิดในปีนั้นทำให้เธอมีชื่อเสียงโด่งดัง ก็คือผลงานฝากรักไว้ที่ปลายฟ้า และจากผลงานเรื่องนี้ เธอก็ได้รับรางวัลมากมาย ส่งผลให้ชื่อเสียงของเธอนั้นเป็นที่รู้จักทั้งในเกาหลี บ้านเราจนทั่วเอเชียเลยล่ะค่ะ และเธอก็มีผลงานต่อเนื่องมาตลอด รวมเป็นพรีเซนเตอร์อีกมากมายถึง 30-40 ตัว จนถูกขนานนามให้ว่าเจ้าแม่พรีเซนเตอร์อีกหนึ่งคน และที่มาของฉายานางฟ้าเกาหลีของเธอนั้น เธอได้แต่ใดมา เธอได้มาในปี 2547 จากผลงานกฎหมายรักฉบับฮาร์วาร์ดที่ในเรื่องนั้นพระเอกเรียกเธอว่านางฟ้า จึงทำให้เป็นที่มาให้ชาวเกาหลีใต้ เรียกเธอจนติดปากว่านางฟ้าแห่งเกาหลีนั่นเองค่ะ และนับตั้งแต่เธอเข้าวงการมา ถึงแม้ว่าเธอจะมีผลงานมาแล้วมากมายหลายสิบเรื่อง ตั้งแต่ปี 2544 จนถึงปี 2553 รวมระยะเวลาเป็น 10 ปี เธอนั้นทำงานมาด้วยความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในด้านการแสดงของตัวเองเลย เธอไม่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกมาให้เข้าถึงบทบาทของตัวละคร ที่เธอต้องแสดงได้อย่างเข้าอกเข้าใจอีกทั้งในตอนนั้นยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของผู้ชมชาวเกาหลี ถึงการแสดงของเธอที่ดูไม่เป็นธรรมชาติออกมาอยู่บ่อยๆ เธอเองก็เคยให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาในการทำงานที่อึดอัด มีความรู้สึกเจ็บปวดอยู่เสมอ จนในบางครั้งเธอก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ท้อใจ และการที่เธอเป็นนักแสดงจึงทำให้เธอนั้นไม่ค่อยมีความเป็นส่วนตัว การใช้ชีวิตก็ลำบากไปบ้างแต่แล้วทุกสิ่งอย่างก็เปลี่ยนไปค่ะ เมื่อเธอได้แสดงซีรีส์ My Princess ในปี 2554 หลังจากเธอได้รับเล่นซีรีส์เรื่องนี้ เธอก็ได้พบกับความท้าทายใหม่ๆ ที่แตกต่างไปจากบทบาทในทุกเรื่องที่ผ่านมา การแสดงในเรื่องนี้ทลายกำแพงความไม่มั่นใจในด้านการแสดงของเธอออกไปได้ค่ะ เธอสัมผัสได้ถึงความอิ่มเอมใจในตอนแสดง เธอมีความสุขในทุกๆ ครั้งที่ไปกองถ่าย แม้ว่าในบางวันร่างกายของเธอเหนื่อยมาก จนแทบจะลุกไม่ไหว แต่เมื่อเธอเดินทางมาถึงกองถ่ายได้ร่วมงานกับทีมงานและนักแสดงทุกๆคน ก็ทำให้ความเหนื่อยของเธอนั้นหายเป็นปลิดทิ้งไปเลยค่ะ และในทุกๆวันนี้เธอก็ยังคิดถึงและก็จดจำความรู้สึกนั้นได้ และก็อยากจะกลับไปกองถ่ายแบบนั้นอีกค่ะเมื่อก่อนนั้นเธอยังไม่สามารถจะปรับตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงหรือเรื่องที่เธอต้องสูญเสียความเป็นส่วนตัวไป เธอจึงค่อนข้างอึดอัดในการใช้ชีวิตที่ลำบากไปบ้าง แต่ในตอนนี้เธอคุ้นชินและไม่รู้สึกอึดอัดใจแล้ว ในตอนแรกๆ เธออาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยท้อใจ จนไม่อยากจะเป็นนักแสดงต่อไป แต่หากว่าให้เธอย้อนเวลากลับไปเป็นคิมแตฮีคนธรรมดา ไม่ใช่คิมแตฮีที่เป็นนักแสดงหญิง เธอคงจะรู้สึกเศร้าเสียใจมากกว่านี้ค่ะ เธอดีใจที่ได้มีโอกาสเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิง ได้รับการต้อนรับจากทุกคน และมีผู้คนมากมาย คอยให้คำแนะนำติชม เธออยู่ตลอดเวลาในด้านการแสดงและผลงานจางอกจองตำนานรักคู่บัลลังก์เป็นผลงานซีรีส์ที่ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีมาก ในช่วงแรกๆของซีรีส์เธอก็ยังถูกตำหนิเรื่องงานการแสดง ถูกวิจารณ์เรื่องบทพูดที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ สีหน้านั้นยังดูแข็งๆ แต่หลังจากช่วงกลางเรื่องไปแล้ว เธอก็ได้รับคำชื่นชมมากมาย ว่าเธอนั้นแสดงได้ดีขึ้น จนทำให้ผู้ชมหลงรักสนมเอกจางฮีบินกันอย่างหมดหัวใจค่ะในเรื่องนี้บทบาทของสนมจางฮีบินนั้น ทางผู้สร้างและก็ผู้เขียนได้นำเสนอให้เห็นถึงอีกด้านมุมหนึ่งของสนมเอกจางฮีบิน ที่แตกต่างไปจากซีรีส์ทุกๆเรื่องที่นำเสนอในด้านของสนมจางฮีบิน เป็นคนดุดันร้ายกาจเป็นตัวร้ายเสมอมาและจากการที่ได้นำเสนอในแง่มุมที่แตกต่างออกไป จึงทำให้ได้รับกระแสการตอบรับดีมาก และเป็นการทำลายอคติของผู้คนที่มีต่อพระสนมองค์นี้ในประวัติศาสตร์ จนทำให้มีผู้คนพูดถึงเป็นวงกว้างค่ะ แต่ถึงแม้จะมีผู้คนชื่นชอบผลงานที่เธอแสดงในบทของจางอกจองมากแค่ไหน แต่เมื่อเธอรับซีรีส์เรื่องใหม่ยงพันในปี 2558 กระแสการโจมตีและการตำหนิเรื่องการแสดงก็กลับมาอีกครั้งค่ะ แม้ว่าผลงานซีรีส์เรื่องนี้จะได้รับกระแสการต้อนรับที่ดีเยี่ยม เรตติ้งก็สูงมาก จนทำให้ทีมผู้สร้างต้องเพิ่มตอนออกอากาศเพิ่มอีก 2 ตอนจาก 16 ตอนเป็น 18 ตอนค่ะ และก็ได้มีกระแสข่าวออกมาถึงค่าตัวต่อตอนอันสูงลิ่วของเธอ ทั้งที่ในช่วงแรกๆ เธอจะนอนอยู่แค่บนเตียงนิ่งๆ เพราะว่าเธอรับบทเป็นหญิงสาวที่มีอาการป่วยต้องนอนเป็นเจ้าหญิงนิทรา แต่ก็มีผู้ชมในบางส่วนที่ชื่นชมในความสวยของเธอในเรื่องนี้ทุกคนลงความเห็นว่าเธอแต่งหน้าน้อยมากๆ แต่ความสวยของเธอนั้นไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยค่ะ ถึงเธอจะนอนนิ่งๆอยู่บนเตียง ก็ยังทำให้ผู้คนทึ่งในความสวยนอนหลับที่เหมือนอย่างกับเจ้าหญิงเลยค่ะ คิมแตฮีเธอแสดงดีแล้ว อาจจะผิดตรงความสวยที่สวยแบบสวยเกินไป จนผู้คนมองข้ามทักษะการแสดง จนลืมไปว่าบทบาทคนป่วยที่นอนนิ่งติดเตียงนั้น มันต้องแสดงสีหน้าออกมา มันช่างยากเย็นมากขนาดไหน นี่ก็คือข้อความในบางส่วนในโลกออนไลน์ค่ะและทางด้านต้นสังกัดก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าคิมแตฮีนั้นเธอมีความพยายามเป็นอย่างมาก เพื่อที่จะแสดงให้เห็นด้านที่แตกต่างออกไปของเธอ จากที่เคยทำในอดีต และยังได้มีการพูดคุยกับทางผู้กำกับและนักเขียนว่าจะต้องปรับปรุงตัวอย่างไร ให้บทบาทที่เธอได้รับถ่ายทอดออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ เธอฝึกซ้อมอย่างหนักแต่ด้วยบทบาทที่เธอแสดงนั้นต้องแสดงเป็นคนป่วยที่นอนอยู่บนเตียงนิ่งๆ มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะถ่ายทอดออกมาให้ตรงใจผู้ชมทุกๆคน และตัวเธอเองก็รู้ถึงคำตำหนิมากมายจากผลงานเรื่องนี้ของเธอ คิมแตฮีเธอก็พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องในตัวเธอเอง และนี่ก็คือข้อความในส่วนหนึ่งของต้นสังกัดของเธอค่ะซึ่งจริงๆ แล้วอาจุม่ามีความคิดเห็นส่วนตัวว่าทางเกาหลีนั้นอาจจะมีมาตรฐานการรับชมที่สูงเอาการอยู่เหมือนกันค่ะ ต่อให้เป็นนักแสดงที่พวกเขารักมากขนาดไหนก็ตาม แต่หากรับบทไหนแล้วแสดงไม่ดีหรือไม่ตรงตามที่หวังไว้ก็จะวิจารณ์กันแบบตรงๆ ตำหนิทุกอย่างจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา สายตาการพูดจึงไม่แปลกที่นักแสดงที่โด่งดังมีชื่อเสียงจากหลายบทบาทที่เคยได้รับมาอย่างคิมแตฮีจะถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านการแสดงจากผู้ชมชาวเกาหลีอยู่บ่อยๆ มาถึงเรื่องราวความรักของเธอกันบ้างนะคะ ในปี 2555 ได้มีการเปิดเผยและแชร์รูปภาพใบหนึ่งออกมาสู่โลกออนไลน์ ที่เป็นรูปของเธอกับชายหนุ่มคนหนึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นภาพก่อนที่เธอจะเดบิวต์จึงได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นอย่างมาก ภาพดังกล่าวชายหนุ่มได้สวมกอดเธอจากด้านหลังอย่างอบอุ่น และทั้งสองก็ถ่ายรูปด้วยอาการยิ้มอย่างมีความสุข จึงได้มีการคาดเดาว่าชายหนุ่มคนนี้น่าจะเป็นแฟนเก่าของเธอ และก็มีการขุดคุยจนได้รู้ว่าชายหนุ่มคนนี้นั้นเขาเป็นทันตแพทย์หนุ่ม แต่ได้เลิกรากันไปนานแล้ว และในตอนนี้เขาก็ได้แต่งงานไปแล้วค่ะ และสิ่งที่ทำให้ทุกคนประทับใจก็คือความสวยของเธอที่แม้ว่าจะผ่านมานานแค่ไหน แต่เธอก็ยังสวยงามหน้าตาไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเลยค่ะและปัจจุบันก็เป็นที่รู้กันดีว่าในขณะนี้คิมแตฮีเธอนั้นแต่งงานแล้วกับซูเปอร์สตาร์หนุ่มชื่อดังเรนค่ะแต่กว่าทั้งคู่จะได้ลงเอยและสร้างครอบครัวกันนั้นมันไม่ได้ง่ายเลยค่ะคิมแตฮีกับเรนเริ่มรู้จักกันจากการถ่ายโฆษณาด้วยกันในปี 2555 และเรนเขาก็ประทับใจในการพบกันครั้งแรกระหว่างเขากับเธอเขาได้พบเห็นถึงความมีน้ำใจในหลายๆด้านของเธอที่มีต่อทีมงานทุกๆคนเธอเป็นคนที่ขี้เกรงใจหากสิ่งใดที่เธอสามารถทำเองได้เธอก็จะลงมือทำเองไม่ต้องเดือดร้อนให้ทีมงานต้องเข้ามาช่วยเหลือเธอค่ะและด้วยเหตุผลแห่งความประทับใจนี้จึงทำให้เรนเดินหน้าจีบเธอแต่เขาก็ต้องใช้เวลายาวนานถึง1ปีกว่าจะได้หัวใจของเธอมาครอบครองซึ่งจริงๆแล้วคิมแตฮีเธอก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเรนในช่วงนั้นดูแล้วคงจะเป็นหนุ่มฮอตเจ้าสำราญเธอคงอยากจะใช้เวลาศึกษาเขาให้มากๆก่อนที่จะตัดสินใจเปิดใจให้กับเขาค่ะและทั้งสองคนก็คบกันมาเป็นเวลา5ปีก่อนจะแต่งงานกันโดยในระยะเวลา5ปีนั้นก็มีข่าวมากมายของทั้งคู่ออกมาพวกเขาถูกปาปารัสซี่ถ่ายภาพได้ในตอนไปเดทกันที่ริมแม่น้ำฮันจนทำให้พวกเขาต้องออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่แต่ว่าในช่วงที่ออกเดทนั้นเรนอยู่ในระหว่างการเข้ากรมรับใช้ชาติแต่เขากลับออกมาเดทกับเธอได้เมื่อภาพได้ถูกเผยแพร่ออกไปทำให้ประชาชนชาวเกาหลีในบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าเขาได้รับอภิสิทธิ์วันหยุดมากกว่าทหารคนอื่นๆหรือเปล่าจนเป็นเหตุให้เรนถูกสอบสวนทางวินัยตั้งแต่คบกันออกสื่อก็มักจะมีคอมเมนต์มากมายถึงความไม่เหมาะสมของเรนว่าเขานั้นไม่คู่ควรกับคิมแตฮีทุกคนต่างมองว่าระดับนางเอกชื่อดังคิมแตฮีที่มีพื้นฐานครอบครัวร่ำรวยเธอน่าจะได้พบกับคนที่มีฐานะและพื้นฐานในระดับเดียวกันเพราะชาวเกาหลีต่างรู้ดีว่าเรนนั้นเขาเกิดมาในครอบครัวเล็กๆที่ขัดสนเรื่องเงินทองแต่ก็ไม่ได้มีความคิดเห็นที่แย่ๆทั้งหมดนะคะยังมีบางส่วนที่คิดว่าทั้งคิมแตฮีแล้วก็เรนนั้นพวกเขาเหมาะสมกันแล้วคิมแตฮีนั้นเธอโชคดีมากๆที่เธอได้พบเจอกับผู้ชายอารมณ์ดีใจเย็นขยันทำมาหากินจนมาประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังได้และที่สำคัญเรนนั้นดูรักคิมแตฮีมากๆค่ะเขามีความอดทนแม้ว่าผู้คนจะคอมเมนต์ว่าร้ายถึงความไม่เหมาะสมของทั้งคู่อย่างรุนแรงและก็เชื่อว่าทั้งสองคนจะสามารถอยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าค่ะและในระหว่างคบกันก็มีข่าวลือเรื่องการแต่งงานของทั้งคู่เล็ดลอดออกมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งในวันที่ 17 มกราคม 2560 เรนก็ได้อัปโหลดจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของเขาเพื่อประกาศบอกแฟนๆว่าเขานั้นกำลังจะแต่งงานกับคิมแตฮี ซึ่งจริงๆแล้วพวกเขาทั้งสองคนมีความคิดที่จะแต่งงานแบบเงียบๆเรียบง่าย แต่กลับมีข่าวเล็ดลอดออกมาอยู่ตลอด ได้มีการเปิดเผยจากคนใกล้ชิดว่า เรื่องการแต่งงานนั้นมีเพียงคนในครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเท่านั้นที่รู้รายละเอียดทั้งหมดของงานแต่งงาน เรนได้มอบจดหมายที่เขียนด้วยลายมือ บอกเล่าถึงแผนงานการแต่งงานให้กับผู้จัดการ ต้นสังกัดและทีมงานได้รู้โดยไม่ได้ระบุวันที่หรือสถานที่จัดงานแต่ง แม้ผู้จัดการจะพยายามคะยั้นคะยอถามอย่างไร ทั้งสองก็ปิดปากเงียบ เพราะไม่ต้องการให้ข่าวนั้นหลุดออกไปจนกว่าเวลาการจัดงานจะมาถึงจริงๆ เรียกได้ว่างานแต่งของทั้งสองคนนั้นเป็นความลับแบบสุดยอด จนทำให้เกิดประเด็นข้อสงสัยมากมาย จนมีข่าวลือเรื่องท้องก่อนแต่งออกมา และงานแต่งของทั้งสองคนก็เริ่มขึ้นในอีก 2 วันต่อมา ในวันที่ 19 มกราคม 2560 ค่ะที่โบสถ์ใจกลางกรุงโซล โดยเชิญแขกคนสนิทมาร่วมแสดงความยินดี ในพิธีแต่งงานอันศักดิ์สิทธิ์นี้เพียง 50 กว่าคนเท่านั้นเองค่ะ เช้าวันแต่งงาน รายละเอียดสถานที่และเวลา เริ่มถูกส่งทยอยไปยังแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ด้านแขกผู้ใหญ่ เรนก็จะส่งรถไปรับ และหลังจากแต่งงานได้ไม่กี่วัน คิมแตฮีเธอก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวหลังงานแต่งงานว่า ในตอนนี้เธอมีความสุขมากโดยเธอกับสามียังอยู่บ้านเดียวกับคุณพ่อและน้องสาวของเรน ในตอนนี้เธอกำลังฝึกเป็นแม่บ้านมือใหม่ และตัวเธอก็ชอบทำอาหารให้กับทุกคนในครอบครัวทานค่ะ และในปัจจุบันทั้งคู่ก็มีลูกสาวด้วยกัน2คนค่ะ แต่ทั้งสองคนหวงแหนความเป็นส่วนตัวของลูกๆเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่ค่อยจะเปิดเผยลูกๆผ่านสื่อสักเท่าไหร่ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของคิมแตฮี นักแสดงที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานเท่าไหร่ ความสวยของเธอก็ไม่เคยจางลงเลยค่ะ อาจุม่าขอบพระคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ